ครับวันนี้มานำเสนอ Nissan big m ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ปี สามเก้า ครับ กระบะตอนเดียวครับ พร้อมใช้งาน สีรอบคันสวยครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ กระซีสวยครับ ดอกยางใหม่ กระบะแม็กไลเนอร์ครับ ฟิล์มใหม่ ภายในสวยครับ เครื่องเล่นจอ Android ครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดครับ รถไม่ผุ แผงประตูซ้ายครับ คอนโซลสวยครับ ผ้าหลังคาสวย ประตูไม่ตกครับ ประตูปิดง่าย เครื่องดีครับ คันหน้าเดิมครับ เครื่องสวยครับ กันความร้อนยังอยู่ แบตเตอรี่ใหม่ครับ รถเรียบร้อยดีครับ พร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ เติมน้ำมันอย่างเดียว ไม้สองแสน สองแสนห้าครับ เกียร์น้ำมัน เกียร์ความร้อนขึ้นหมดครับ เครื่องเล่น ดูรอบๆคันครับ ช่วงล่างครับ โช้คหลังใหม่ มาฟังเสียงเครื่องครับ สตาร์ททีเดียวเลยครับ ไฟวันรอบ เกียร์ความร้อน เกียร์น้ำมันขึ้นครับ ไฟขึ้นครับ แอร์หนาวครับ ต้องเล่นจอ Android ครับ หลังคาสวยครับ ยางกระจกสวย ยางขอบประตู สวยครับ เครื่องดีครับ เครื่องไม่ไอครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับ วิ่งทางไกลได้สบายครับ สนใจโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า หก หก สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ รถอยู่อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ราคาเปิดไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอบคุณครับ